สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับสาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้ก็เรียกได้ว่าเป็นวันแห่งความสุขอีกหนึ่งวันของไทยเรานะครับแต่อีกฝากฝั่งหนึ่งที่ประเทศจีนก็เป็นวันแห่งโศกนาฏกรรมทางการกีฬาที่เกิดขึ้นนะครับกับทีมนักตบขนไก่จีนเมื่อมือหนึ่งของโลกอย่าง ฉือ หยู่ฉีจากจีนนะครับโดนวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ของไทยเรานะครับมืออันดับแปดของโลกเชือดสองต่อศูนย์เซต ชนิดที่คะแนนทิ้งห่างนะครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองและยี่สิบเอ็ดต่อสิบเรียกได้ว่าเกือบหนึ่งเท่าตัวช็อกชาวจีนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเลยทีเดียวนะครับ การแข่งขันแบดมินตันในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่สนามอาดิดาสอารีนาในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อคืนวันศุกร์ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทชายเดี่ยวรอบ แปด คนสุดท้าย กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มือวางอันดับแปดของรายการ มืออันดับแปดของโลกนะครับ พบกับ ฉือ หยู่ฉี มืออันดับหนึ่งของโลกจากจีน เกมแรกครับ วิว กุลวุฒิพยายามเล่นเกมรับอย่างเหนียวแน่น และหาจังหวะเข้าทำอย่างเด็ดขาด นำก่อนครับ แปดต่อหก แล้วเกมนั้นก็เป็นของวิว กุลวุฒินะครับที่เน้นแจกลูกอย่างต่อเนื่อง ออกนำ สิบหกต่อสิบ แล้ววิว กุลวุฒิครับเล่นเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมมาปิดเกมแรกไปได้ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง เริ่มเกมที่สองครับทั้งคู่ออกมาสู้กันวิว กุลวุฒิครับยังคงเล่นได้อย่างดีเช่นเคยเน้นจู่โจมหน้าเน็ตนะครับทำแต้มห่าง เจ็ดต่อหนึ่ง และวิวนะครับก็กดดันใส่ฉือ หยู่ฉีต่อเนื่องจนเปิดเสิร์ฟไม่ได้นะครับนำห่างถึง สิบเอ็ดต่อหนึ่ง จากนั้นครับวิว กุลวุฒิมารัวเกมบุกใส่เป็นชุดใหญ่ๆนะครับแล้วมาปิดแมตช์ได้สำเร็จที่สกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ ครับทำให้เอาชนะไปได้สองเกมรวดก็เล่นทำเอาชาวจีนนะครับถึงกับเปิดหาประวัติวิว กุลวุฒิเลยทีเดียวและชาวจีนก็ทราบว่าทั้งคู่นะครับเคยพบกันมาสี่ครั้งโดยกุลวุฒิ วิทิตศานต์นะครับมือแปดของโลกชาวไทยเราเคยเอาชนะได้หนึ่งครั้ง สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ในรายการสุธีรามานครับ ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ส่วนทางด้าน ฉือ หยู่ฉีนะครับชนะวิว กุลวุฒิสามครั้งซึ่งหลังสุดนะครับที่พบกันในรายการ All England สองพันยี่สิบสาม รอบสองและอีกสองครั้งครับในปีนี้รายการ French Open รอบชิงชนะเลิศเดือนมีนาคมและแบดมินตันชิงแชมป์เอเชียรอบแปดคนในเดือนเมษาด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เกมทั้งหมดครับ ท่านผู้ชมครับเราลองมาฟังความคิดเห็นชาวจีนกันไหมครับเขาคิดเห็นกันอย่างไรกับการที่นักกีฬามือหนึ่งของโลกเขาพ่ายให้กับเราเรามาลองรับฟังความคิดเห็นกันครับ ชาวจีนท่านแรกครับคอมเมนต์ว่ามีลินตันเพียงคนเดียวในจีนและไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้ชาวจีนท่านสองครับกล่าวดังนี้จิตวิญญาณของจีนคือการมีความกล้าที่จะต่อสู้ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ไม่มีจิตวิญญาณการต่อสู้เฉยชาและไม่ควรเป็นตัวแทนของประเทศชาวจีนท่านต่อมาครับเขามีมุมมองดังนี้ มันไม่ปกติที่จะสูญเสียมากขนาดนั้นไม่มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เลย มุมมองท่านต่อมาครับ ไม่สำคัญว่าคุณจะคว้าแชมป์ไม่ได้มันยากจริงๆถ้าคุณไม่มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้มีความแตกต่างอย่างมากระหว่างคุณกับซูเปอร์ตัน ความคิดเห็นของชาวจีนท่านนี้นะครับเขากล่าวว่าเป็นเรื่องปกติที่จะแพ้และชนะในเกมการแข่งขัน ชาวจีนท่านต่อมาครับกล่าวไว้ดังนี้สไตล์การเล่นของฉีหยู่ฉีมีข้อบกพร่องมากเกินไปและอ่อนแอเกินไปดังนั้นเขาจึงไม่คู่ควรกับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ของเขาเจ้าหน้าที่ฝึกสอนต่างหากที่มีหน้าที่มาขอโทษ คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับการคัดเลือกนักกีฬาโดยเฉพาะทีมชาติต้องเลือกคุณภาพจิตใจและจิตวิญญาณมาเป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกไม่ว่าเทคนิคยุทธวิธีถึงแม้ว่าจะมีความสามารถดีแค่ไหนสิ่งเหล่านี้จะไม่มีประโยชน์ในช่วงเวลาวิกฤตหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากคุณสมบัติทางจิตใจและจิตวิทยาที่แข็งแกร่ง มันเป็นเรื่องเร่งด่วนมากสำหรับโลกกีฬาที่จะต้องสร้างระบบการทดสอบการคัดกรองและประเมินผลทางวิทยาศาสตร์ที่แม่นยำ และครอบคลุมสำหรับคุณภาพทางจิตวิทยาและสภาพจิตใจของนักกีฬาและโค้ช มุมมองชาวจีนท่านต่อมาครับเขากล่าวว่าการแพ้เป็นเรื่องปกติฉันบอกได้คำเดียวว่าฉีหยู่ฉีไม่คู่ควรกับการเป็นที่หนึ่งของโลกเกมนี้เป็นภาพสะท้อนของระดับที่แท้จริงของคุณ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ เราชนะและแพ้ในการแข่งขันเป็นเรื่องดีถ้าเราชนะ แต่เราก็สามารถที่จะแพ้ได้หากเราแพ้คอมเมนต์สุดท้ายนะครับนี่คือระดับที่แท้จริงของคุณมีอะไรให้เศร้าอีกล่ะแบดมินตันชายเดี่ยวระดับชาติในปัจจุบันยังล้าหลังและไม่ดีพอที่จะขึ้นโพเดียมในโอลิมปิก และนี่ก็คือความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันชาวจีนนะครับต่อไปคือความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันชาวไทยเราครับ ชาวไทยท่านแรกครับกล่าวว่าฟอร์มวิววันนี้คือมานิ่งมาเหนือมากครับก่อนเกมผมไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นเราทิ้งห่างเขาเป็นสิบแต้มแบบนี้แถมยิ่งเล่นน้องวิวยิ่งตัวใหญ่ยิ่งมั่นใจอีกขอให้ประสบความสำเร็จครับคอยให้กำลังใจชาวไทยท่านที่สองครับคอมเมนต์ไว้ดังนี้ความกดดันนี่ร้ายจริงๆมันส่งผลต่อตัวนักกีฬาอย่างมากยิ่งเข้ารอบลึกยิ่งกดดันเล่นให้สนุกครับน้องวิวเดินตามความฝันต่ออย่าคาดหวังมากมันจะทำให้เรากดดันตัวเองส่งกำลังใจเชียร์วิวนายสุดยอดมาก ลำดับต่อมาครับของการแสดงความคิดเห็น โอ้ย ความเหนียว ความบุก ความ perfect ไม่เคยเห็นพละกำลังของนักแบดไทยคนไหนที่ไล่อัดคู่แข่งแบบนี้มาก่อน คุมเกมได้หมดเลย ชาวไทยท่านต่อมาครับ กล่าวว่ากุลวุฒิเธอไปกินอะไรมา งานโอลิมปิกนี่ฟอร์มแบบร้อนแรงและดุดันขึ้นมาก จากที่เล่นแบบน่ารักมาโอลิมปิกเปลี่ยนไปแบบนี้เกมรับที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว วันนี้โชว์ให้โลกเห็นว่าพร้อมทุกสิ่งอย่างเลยทีเดียวฆ่าไม่ตายง่ายๆ แถมคนพยายามฆ่าตายไปเองอีก พร้อมกับเสียงหัวเราะนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าปกติชอบเล่นลากยาว มาวันนี้ปิดแบบม้วนเดียวจบ ดูยังไม่อิ่มเลย เยี่ยมมากครับ แมตช์วันนี้ ลำดับต่อมาครับ ชาวไทยท่านนี้บอกว่า ตอนแรกทำใจเพราะเจอมือหนึ่งของโลก ไม่คิดว่าจะชนะแต้มห่างขนาดนี้ สุดยอดเลยวิว ขอให้น้องประสบความสำเร็จในแมตช์ต่อไป เป็นกำลังใจให้นะครับ มุมมองท่านนี้นะครับบอกว่าดูไปขนลุกไปเสียวทุกลูก สุดยอดครับแมตช์นี้ ถ้ารักษามาตรฐานแบบนี้ไว้ เหรียญทองได้แน่นอน สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ครับ คว้าเหรียญทองกลับประเทศไทยให้ได้นะครับ ชาวไทยท่านสุดท้ายนะครับ ถ้าเหรียญทองแบดมินตันชายเดี่ยวเป็นของวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ และหญิงเดี่ยวเป็นของเมรัชนกอินทนนท์ คงจะเป็นอะไรที่วิเศษสุด ไทยแลนด์สู้สู้ และนี่ก็คือความคิดเห็นนะครับของแฟนแบดมินตันชาวจีนและชาวไทยนะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับช็อกชาวจีนทั้งประเทศกันเลยทีเดียวขณะสื่อจีนนะครับถึงกับพาดหัวข้อข่าวใหญ่และ ได้เปิดเผยนะครับถึงสาเหตุที่แพ้ ก็คือฉี หยู่ฉีนะครับข้อที่หนึ่งนะครับฉี หยู่ฉีทำผิดพลาดบ่อยครั้ง และกุลวุฒิของไทยนะครับอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงและทำผลงานได้ดีตลอดทั้งเกม สองนะครับ ผลกระทบจากการกดดันของนักกีฬาต่อผลการแข่งขัน หัวข้อที่สามนะครับความสำคัญของการเตรียมการและการเล่นอุ่นเครื่อง โดยสื่อจีนนะครับได้บอกว่าความสำเร็จหรือความล้มเหลวของเกมขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวและการวอร์มอัพที่เพียงพอของนักกีฬาก่อนเกม นักกีฬาสามารถรักษาสภาพดีๆระหว่างการแข่งขันและแสดงในระดับสูงสุดได้ โดยผ่านการเตรียมการทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น คือเขาบอกว่านะครับจะแสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ก็คือต้องแบบ มีวิทยาศาสตร์ทางการกีฬาด้วยนะครับข้อที่สี่ครับข้อผิดพลาดเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่กำหนดผลลัพธ์ของเกมอันนี้ก็ใช่นะครับสื่อจีนมองได้ถูกต้อง นอกจากความพยายามของนักกีฬาแล้วแนวทางการปรับเปลี่ยนของทีมโค้ชในระหว่างเกมยังมีบทบาทสำคัญมากอีกด้วยพวกเขาจำเป็นต้องวิเคราะห์นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเกมในลักษณะที่ตรงตามเป้าหมายให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำแก่นักกีฬาอย่างทันท่วงทีช่วยให้พวกเขาค้นพบความก้าวหน้าปรับกลยุทธ์ในเกมและมีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์และชนะเกม ข้อที่ห้านะครับอีกหนึ่งสาเหตุเลยที่สื่อจีนนะครับได้วิเคราะห์ข้อที่ห้ามีสมาธิและจิตใจที่เข้มแข็งสื่อจีนนะครับยังกล่าวต่ออีกว่าสิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือต้องรักษาจิตใจที่มุ่งมั่นและมั่นคงไม่ว่าจะในการแข่งขันหรือการฝึกซ้อมในแต่ละวันนักกีฬาจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับความท้าทายจากบททดสอบต่างๆไม่ว่าพวกเขาจะเผชิญความยากลำบากเพียงใดพวกเขาจะต้องมีความกล้าหาญและความมั่นใจที่เพียงพอที่จะเชื่อว่าพวกเขาสามารถเอาชนะทุกสิ่งและบรรลุชัยชนะสูงสุดได้ ท่านผู้ชมครับนี่คือสาเหตุที่สื่อจีนนะครับได้วิเคราะห์ความพ่ายแพ้ของฉี หยู่ฉีที่มีต่อวิว กุลวุฒิ แต่เกมคืนนั้นนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าเด็กไทยเรามาดีมากครับและดีจริงๆท่านผู้ชมครับสำหรับรอบรองชนะเลิศวิว กุลวุฒินะครับจะดวลกับลีซี่เจียนะครับมือเจ็ดของโลกจากมาเลเซียในวันพรุ่งนี้ครับสี่สิงหาคม สำหรับสถิติที่ทั้งคู่พบกันนะครับกุลวุฒิของเรานะฮะชนะสี่ครั้งและลีซี่เจียนะครับชนะสามครั้งโดยครั้งล่าสุดนะครับกุลวุฒิเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์เกมยี่สิบเอ็ดต่อสิบหกและยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดนะครับในศึกอินโดนีเซียโอเพ่นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้ท่านผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ